ครับก็ใส่หลอด KT88 ไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เปิดเพลงอยู่เลย แสดงให้เห็นถึงจุดเด่นมันก็คือว่าเราสามารถปรับทั้งที่เรายังฟังเพลงได้นี่แหละนะครับ โดยไม่ต้องดับเครื่องนะครับ เพราะว่าเราปรับจากข้างนอกนะครับ ดูจากสวิตช์ตัวหลังก่อนนะครับ ก็จะมีเสียงทุบบ้างนะครับ แต่ถ้าฟังสังเกตก็คือว่าถ้าผลักไป ultralinear เนี่ยมันเป็นโหมด pentode หนึ่งนะครับ เสียงมันก็ได้กำลังมากขึ้นอ่ะวัตต์เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไตโอดมันก็จะมีเสียงกึกหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่มีผลทำให้เสียนะครับ ทีนี้เรามาดูการปรับ bias หลอดนะครับ ทั้งที่มันยังทำงานอยู่นี่แหละครับนี่นะครับ KT88 หลอดซ้ายทำงานเห็นไหมครับ ประมาณ 85 นะครับ มันก็จะมีเลื่อนบ้างตามจังหวะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านขวานะครับ แล้วก็ปรับเลยนะครับ หรือว่าจะปรับ bias ลงนะครับ นะครับ เป็นประมาณ class AB นะครับ ที่ประมาณ 75 มิลลิแอมป์นะครับ คือว่าจุดเด่นของมันก็คือตรงนี้ครับ เราสามารถ ปรับได้เลย นะครับ โดยที่ เราทำ range ไว้แล้วไม่ให้แบบ อุปกรณ์มันเสียครับ